สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับรายการ SZ-SAKA นะครับผมนะ ก็วันนี้เราอยู่กับ Game Roblox นะครับ map DOORS เป็น map แนว horror นะครับ ก็วันนี้เรามาเล่น map นี้กัน เราก็จะลุยๆกันนะครับ เป็น อ่ามาผ่านๆนะครับ มารีวิว map นะครับ วันนี้เรามาคนเดียวครับ วันนี้เรามาคนเดียวนะครับ อ่า อันนี้ใครมาวิ่งข้างกูนะครับ โอเคนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่า ไม่อยากเสียเวลานะครับ เป็น map แนว horror นะครับ เกี่ยวกับประตู ก็นั่นแหละนะครับ เราไปกันเลยนะครับ เราเจ๋งพอนะครับ ไปคนเดียวนะ นะ horror ไปคนเดียวนะครับ เปิดมาเราจะเล่นแบบกึ่งกึ่ง speed speed หน่อยนะ เพราะว่า ผมไม่อยากให้คลิปมันยืดเยื้อนะครับ เราก็ต้องไปตัดกันอีก นะครับ โอเค เปิดมาห้องแรกครับ ไม่มีอะไรครับ ช่วงช่วงแรกๆมันจะยังไม่หลอกแล้วครับ อ่า ช่วงแรกๆมันไม่หลอกหรอก จะไปหลอกอะไร ไม่มีหรอกนะ นู่นแหละ ห้องเจ็ดห้องแปดนั่นแหละมันถึงจะเริ่มหลอกเรานะครับ แต่ห้องพวกนี้มันมันยังนะครับ เรียกว่ามันยังเลยนะครับ ก็ต้องเปิดเสียงด้วยนะครับ แบบนี้เราต้องใช้เสียงนะครับ ต้องต้องต้องใช้เสียงหน่อย เพราะว่าบางผีบางตัวเราจะ เราจะไม่รู้ว่ามัน มันมาหรือเปล่าหรือมันไม่ได้มาอะไรเงี้ย เราต้องฟังเสียงด้วยนะครับ เราต้องใช้เสียงสัมผัสเอาด้วย เฮ้ยมาครับ อันนี้มา เฮ้ยไม่ใช่แล้วถ้ากระพริบรัวๆขนาดนี้ ไอ้ที่กูโดนตั้งแต่ห้องนี้เลยเหรอ อุ้ยนี่เพิ่งห้องเก้าเองนะครับ อ่าไปครับกูโดนโดนผี อันนี้เขาเรียกผีอะไรเนี่ย เฮ้ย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 จะกลับทำไม
Run.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เตือนทำไมไม่เตือน เอ้าทำไมไม่เตือน เฮ้ยอันนี้อันนี้มัน อืมอืมโดนไปครึ่งหลอดยังไม่ทันได้เล่นเหี้ยอะไรเลย นะเปิดมาก็เจอของยากเลย อันนี้คือ มันมีชื่ออยู่มันชื่ออะไรสักอย่างจำไม่ได้ มันชื่อหยุด อ่า ชื่อเอ้ยไม่ใช่หยุดชื่อชื่อตัวอะไรวะ กลับอ่ะกลับหลังมันมันอารมณ์ประมาณว่าแบบถ้ามีตัวหนังสือหรือหน้าหน้าจอซ่าๆเนี่ยให้เราหันหลังกลับนะครับ มันจะ มันจะดักหน้าเรานะครับ ดูดูพี่เป็นตัวอย่างครับ ถ้าเราไม่ต้องเห็นตัวนะครับ ทุกคนเราแค่ตัวหนังสือขึ้นคือเราสลับไปเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าเราช้าเนี่ยมันจะแดกหัวเรานะครับ โอ้ยไอ้เหี้ยกูจะไปถึงประตูวันไหนเนี่ยทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ จนถึงประตู มันก็จะหลอกๆเราอยู่อย่างนี้แหละครับ จริงๆมันก็ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่นะครับผีตัวนี้ โอ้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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เมื่อกี้เกือบนะครับ ประตูอยู่ข้างหน้าอย่าอย่าแดกหัวกู อุ้ยเหี้ย <laughs> ตกใจเมื่อกี้แม่งทะลุห้องมาเย็ดเข้ ไปดีกว่าคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบนะครับ ต้องเตือนเตือนน้องๆก่อนเดี๋ยว อืม โอเคจัดมา ฟาร์มเงินด้วยก็ดีนะครับ รู้สึกว่าต้องหา หาพลาสเตอร์ติดแผลเราไม่ไหว นะครับพลาดไปดอกหนึ่งคืออ่าวิตามินสวยนะครับ ได้วิตามินมาป๋องหนึ่ง นะครับ ห้องที่สิบหกครับผมไปครับยาวๆครับ ไม่มีครับไม่มีคำว่าไฟกระพริบนะครับ ไปกันต่อครับ เฮ้ย ไม่กระพริบนะ ก็ได้นะ ยัง ยังไม่มานะครับ ไอตัว ตัวสีดำยังไม่มา อ่า ไม่กระพริบครับ ไม่กระพริบไปต่อครับผม ไม่กระพริบเราไปต่อ อ่า กระพริบครับ อย่างนี้คือเราเข้าตู้นะครับ ถ้ามีไฟกระพริบ มาแล้วครับผม เราฟังเสียงด้วยนิดๆก็ดีนะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราต้องเข้าตอนไหน เพราะบางทีเราเข้าไปก่อนเราก็โดนแดกก่อนนะครับ อ่า เอานี่ฮะกุญแจไม่ยากครับ ไม่ยาก อ่า กุญแจวางบนเตียง อุ้ยอุ้ยไม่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 ได้เข้าเตียง ออกออกออกครับ จริงๆมันเพิ่มแค่นั้นแหละนะครับ ไม่มีเพิ่มเยอะกว่านี้แหละนะครับ ไปดีกว่าครับ อย่าสนใจเลยนะครับ ห้องยี่สิบสาม ปกติผมจะมากับน้องนะครับ ผมจะมากับน้องผม แต่อันนี้มาคนเดียวก็มีขนลุกบ้างนะครับ มีกลัวๆอยู่นะ จริงๆไม่ใช่ไม่ใช่คนชอบเล่น Game แนว horror แต่ว่า Roblox แบบนี้คือด้วยความที่ว่าไป map ไปประตูที่หนึ่งร้อยแล้วมัน มันไม่ต้องกลัวอะไรแล้วแหละไอ้เหี้ย <laughs> จริงๆผีมันก็ไม่ได้น่ากลัวหรอก แต่คือมันตกใจเสียงซะมากกว่าแบบเนี้ย เพราะเราต้องใช้เสียงเล่นด้วยนะครับ ต้องใช้สัมผัสทางเสียงด้วยนะครับ โอเคครับ รีบครับ รีบ มีอะไรบ้าง มี pick lock นะครับ มี pick lock มีอะไรอีกไหม ปกติถ้าเรามีเพื่อนมาก็เอาเพื่อนมาด้วยก็ได้นะครับ แต่ถ้ารู้สึกว่าถ้า ถ้าไปสี่คนนี่น่าจะโดนระดับยากนะครับ อ่ะตัวเหี้ยมืด อันนี้ต้องระวังนะครับ อันนี้ต้องระวัง ระวังรอบตัวเลยนะครับ ห้องมืดๆเนี่ยควรระวังนิดๆนะครับ มันจะมีผี ผีมาหลอกนะครับ อ่ะ ปิสนะครับ รู้สึกว่าถ้ามีเสียงปิสขึ้นมาเนี่ย แล้วให้ระวังนะครับ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย มาว่ะ เข้าครับ เข้าให้ไว ต้องดูด้วยนะครับ บางห้องมันล็อกแล้วทีนี้มัน มัน มันสวนกลับออกมานะครับ มันสวนกลับออกมา เราต้อง เราต้องระวังด้วยนิดหนึ่งนะครับ สามเอ็ดแล้วครับ สามเอ็ดแล้ว โอเค ลูกตามาครับ อันนี้เราไม่ต้องกลัวตัวสีดำแล้วนะครับ ถ้าลูกตามาเราไม่ต้องกลัว กลัวตัวสีดำแล้ว มัน มันกระพริบเฉยๆนะครับ เราไม่ต้องไปกลัวตัวสีดำแล้ว อุ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> เยี่ยมหยาบหน่อยขออภัยนะทุกคน เออ นะครับ ผมหาประตูก่อน อ่ะ เปิดไฟนะครับ หมุนรอบตัวครับ ห้องแบบนี้ผมแนะนำนะครับ เป็นการป้องกันเสียง ป้องกัน ป้องกันตัว ตัวปิกส์นะครับ ตัวปิกส์ ไม่รู้มันชื่ออะไรนะครับ อ่ะ โอเค ห้องนี้เตรียมวิ่งครับ จะได้วิ่ง ถ้าลูกตามาเนี่ย คือจะโดนตัวที่ชื่อว่าอายนะครับ ก็คือตัวตานั่นแหละนะครับ มันจะ มันจะไล่เรานะครับ ตัวนี้ มันจะวิ่ง เราจะได้วิ่งนะครับ ให้เราสังเกตซ้ายกับขวาให้ดีนะครับ มันจะมีทางให้ ให้ไปนะครับ มันจะมีทริคง่ายๆครับผม มันจะมีทริคง่ายๆในการเล่นนะครับ คือเรามองซ้ายไปเราไม่เจอประตูเรามองขวาไปก่อน อ่านี่ครับ มองซ้ายไปไม่เจอเรามองขวาไปเลยนะครับ มันมาครับมันมาอ่ะซ้ายมีครับซ้ายมี โอเคครับไปครับอาจจะรอดแล้วนะครับถ้าถ้าถึงห้องมือแล้วไฟเราโดนได้นะแต่ว่ามือห้ามโดนนะครับมือคือ damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือแตกนะครับ เปิดดิเปิดให้กูไม่เปิดแล้วเออเออเออโอ้ยตัวเหี้ยนี่ โอ้โหเปิดเออ เฮ้ย <laughs> ตาย อะไรวะ มันมีตัวไอ้นี่มัน ทำไมมันถึงมาดักห้องอย่างเงี้ยคือเปิดไปโดนโดนโดนแดก <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ อะไรงงงงงงจริง อ่าตามมาครับผมด่านนี้เราต้องแก้ไข puzzle นะครับแก้ไขปริศนารูปภาพนะครับเรียงรูปภาพให้ถูกตามพื้นที่นะครับ อ้าวจะไปถอดของเราทำไมเอาใส่ดิ เอาใส่เออเอาใส่ดิ เข้าใจ โอ๊ย ต้องระวังครับระวังเสียงนะทุกคนให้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 มองรอบตัวอ่ะโอเคนี่มองรอบตัว นะครับให้มองรอบตัวเข้าไว้นะครับเดี๋ยวโดนกินหัวแล้วทางออกอยู่ไหนก่อนเดี๋ยวนี้ Let's go เพื่อนไป เฮ้ยเหมือนเพื่อนไม่โดนกินวะมีแต่เราโดนกินนะครับทุกคน มีแต่เราที่โดน โดนมันเล่นตลอด อ้าวมา มาก็มา ไปเลยวิ่ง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  พยายามวิ่งให้เร็วครับด่านนี้นะครับเราจะไปดูว่าเพื่อนจะรอดไหมซ้ายขวาไม่มีขวาครับผม เอาละครับผมออกขวาครับ ซ้ายขวาขวาครับผมให้ดูอย่างนี้นะครับบางทีมันเราไม่รู้นะครับ เอ้ย เอ้า เอ้า นี่กูตายอีกแล้วเนี่ย เพื่อน เพื่อน เปิดดิโอเค โอ้ทิปโป้จะหมดผมต้องฟาร์มแล้วทุกคนถ้าทิปโป้จะหมดนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ด่านต่อไปไม่ได้ <coughs> ถ้าเราเจอห้องมืดเราจะโดน เราจะไม่จ่ายตัวนี้ครับ เราจะไม่ตาย ประตูช้ามากนะครับเน็ต น่าจะเป็นที่เน็ตเซิร์ฟครับถ้าประตูเปิดไม่ติดนะ ประตูไม่ยอมเปิดนะครับ ขวา ไม่มีครับน่าจะห้องกลางใช่ครับ ครับผมออกขวาครับ Let's go เสียงมันเริ่มใกล้ขึ้นแล้วครับ เสียงมันมีความใกล้ขึ้นนะครับ ออกซ้ายครับผม ออกซ้ายแล้วออกขวาครับทีนี้ ออกซ้ายแล้วออกขวาเออ โดนไฟครับโดนไฟโดน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเลือด เพื่อนรอดไหมเพื่อนรอดเปล่า เพื่อนรอดเปล่าเพื่อนเพื่อน เพื่อน เพื่อนไม่รอดนะครับมาคนเดียว โอเค <laughs> เพื่อนไม่รอดนะครับ เอาประตูมึงอย่าเปิดเองดิ กูนี่ กูนี่ กูนี่ยืน ยืนรอเลย ฟังเสียงนะครับ ให้ฟังเสียง ไม่มานะครับ โอเค ผมเกลียดเกลียดนะครับ อ่ะ ผีมาครับ เข้าตู้ให้ไป เร็วครับ มาเร็ว เปิดประตูให้เราละนะครับ ไปครับ ห้องจะห้องห้าสิบแล้วครับทุกคน กระพริบ อย่าสลอสแหลกกระพริบ ไปครับ ห้องนี้เราต้อง ไอ้นี่นิดนึง เพราะว่าตัวนี้ จับเสียงนะครับ มันตาบอดมันมองไม่เห็นเรานะครับ ตัวนี้เราจะต้อง คานเอานะครับ ซึ่งเราจะมาคนเดียวด้วยนะครับ ประเด็น ประเด็นคือเรามาคนเดียวนะครับ มันจะคำคำหานะครับ ผีตัวนี้ จะคำคำ หาเรา เราต้องหาสมุดทีละเล่มนะครับ จริงๆเราควรไปเอากระดาษก่อนนะครับ <laughs> เพื่อจะได้รู้ว่าขาดอะไรแล้วเราจะได้ไม่ต้องไปหานะครับ โอเคผมก็ดูก่อนนะครับ มีวงกลมนะครับ ได้วงกลมแล้วถือว่าโอเค นะครับ ตอนนี้ ตอนนี้มันไปไหนแล้วเนี่ย มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ นะครับ มัน นิ่งไว้ครับ นิ่งไว้ นิ่งไว้ นิ่งไว้ครับ นิ่งไว้ นิ่งไว้นะครับ อย่าใกล้นะครับ พวกต้นมงต้นไม้ อย่า อย่า อย่าใกล้นะครับ เพราะว่า มันจะรู้นะครับ บางทีมันเดิน มัน ผมก็ไม่รู้ว่า Game นี้มันมีบั๊กหรืออะไรนะครับ ใกล้พวกต้นมงต้นไม้อะไรพวกนี้มันจะ มันจะจับสัญญาณเราได้ทันทีเลย นะครับ มันไปไหนแล้วไม่รู้นะครับ แต่ว่าเราค่อยๆ ค่อยๆไปทีละชั้นครับ เพราะถ้าเรามีเพื่อนเราให้เพื่อนหาได้ครับ อันนี้เราต้องใจเย็นๆ มาครับ มันมา น่าจะลงบันไดหรือเปล่า ใช่ครับ แต่ต้องดูด้วยว่ามันจะเดินไปทางไหนนะ โอเค มันเดินออกขวาครับ มันเดินออกทางนู้น เราสำรวจทางนี้ครับ มาหาอีกสักนิดนึงนะครับ ดูด้วยว่ามันจะเดินไปทางไหนนะครับ มันจะฉีกออกกลางไหม หรือมันจะเดินตรงมาหาเรา มันฉีกออกกลางครับผมก็เราก็ไม่ต้องไปกลัวมันครับ ถ้ามันฉีกออกกลาง นะครับ อาจจะเดินขึ้นชั้นบนนะครับ ในความคิด มีโอกาสที่จะเดินขึ้นชั้นบน ไม่นะครับ ไม่เดินขึ้นชั้นบน อุ๊ย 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 เข้าตู้อุ้ยเฮียไม่ทันโอ้โห จริงๆเราถ้าเมื่อกี้เราโดนโดนเข้าตู้นะครับ <laughs> เข้าตู้ <laughs> ตาย คงคงไม่ผ่านนะครับเล่นคนเดียวเล่นยากอยู่ <laughs> โอเคโอเคครับทุกคนถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจไว้นะครับก็ถ้าอยาก จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับถ้าใครอยากรับชมต่อก็ นะครับขอได้นะครับแบบนี้ถ้าใครอยากรับชมต่อถ้าอยากรอบหน้าก็อาจจะเอาคนมาด้วยนะครับเอาเพื่อนมาด้วย เพื่อที่จะ <laughs> ดันไปให้ถึงหนึ่งร้อยให้ได้นะครับถ้าใครถ้าใครอยากดูแบบนี้ต่อนะเออก็พิมพ์บอกคอมเมนต์ไว้แล้วกันโอเค นะครับผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมอาจจะมีคำหยาบบ้างโอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบาย